PR พาเที่ยวจะพามามูที่วัดหมั่นโหมว วัดเก่าแก่ที่สุดบนเกาะฮ่องกงกันค่ะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง
วัดหมั่นโหมวตั้งอยู่บนถนนฮอลลีวูด ย่านเซิงหว่าน ย่านสุดชิคที่โดนใจทั้งสายช็อปและสายอาร์ตของฮ่องกง เป็นหนึ่งในวัดเก่าแก่ที่สุดในฮ่องกง สร้างเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ วัดนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่บูชาเทพเจ้าหมั่นไตกวั้น เทพแห่งวรรณกรรม และเทพเจ้าโหมไตกวั้น เทพแห่งสงคราม ในสมัยก่อนฮ่องกงยังไม่มีศาลตัดสินคดีความต่างๆ เวลาจับผู้ร้ายมาได้ก็จะถูกนำตัวไปสาบานที่วัดนี้ และยังเป็นวัดที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการขอพร เรื่องเรียนตั้งแต่ในอดีตค่ะ ท่านที่จะไปสอบราชการ เป็นนักเรียนนักศึกษา หรือผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารจะมาขอพรเทพหมั่น ส่วนท่านไหนที่จะไปสอบราชการเป็นทหารตำรวจจะต้องไปไหว้เทพโหม มีเคล็ดลับในการเดินเข้าวัดให้ก้าวเท้าซ้ายเข้าก้าวเท้าขวาออก ถือว่าเอาสิ่งไม่ดีเข้าไป ให้เอาสิ่งดีๆออกมา เมื่อเดินเข้าไปในวัดตรงกลางของวัดจะมีองค์เทพหมั่น องค์เทพโหมประดิษฐานอยู่ตรงกลาง ด้านซ้ายมือคือองค์เปาบุญจิ้น เทพแห่งความซื่อสัตย์ยุติธรรม ขวามือคือองค์เจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ค่ะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ วี ที และ ไอ พี Phone แบรนด์ เอ ที คอม สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ ไอ พี โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์